สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ ไม่มีอะไรเกินที่คาดการเอาไว้ พรรคประชาธิปัตย์เตรียมเข้าร่วมรัฐบาล พลังประชารัฐจะถูกเขี่ยไปเป็นฝ่ายค้าน ธรรมนัสจะหักลุงป้อมย้ายค่ายมาสวามิภักดิ์ต่อทักษิณ ประเด็นคือที่ผมได้เขียนบทความเอาไว้ อนุทินควรได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองลงก่อน นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคควรเร่งขอโควต้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาไว้ในมือเพื่อสร้างผลงาน แต่ทักษิณเลือกลูกสาวที่ไม่มีประสบการณ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะมั่นใจว่า ดีลลงตัวหมดแล้ว ทุกพรรคให้ความร่วมมือและทักษิณสามารถ control ได้หมดทุกพรรค โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมเป็นคนใกล้ชิดลุงตู่ดีลจึงจบทุกอย่าง ประชาธิปัตย์จะได้มาดูแลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแทนน้องชายลุงป้อม ในขณะที่ทักษิณจะเก็บเอากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเก็บเอาไว้ และดึงสสของคุณหญิงหน่อยที่แหกมติพรรคมาช่วยดูแลงานอุ๊งอิ๊งในเรื่องนโยบายการแปรรูปการเกษตรและหวยชุมชน แต่ส่งคุณหญิงสุดารัตน์ไปขึ้นหิ้งพร้อมกับนายเฉลิมกับนายวันอยู่บำรุงที่จะถูกขับไปอยู่ฝ่ายค้านถาวร เชื่อว่า ทักษิณจะใช้เงินหลายแสนล้านบาทหลังกลับลำเรื่องเงินดิจิตอล มาทุ่มเทใส่โครงการผันน้ำเชื่อมกันทุกจุดในประเทศของระบบชลประทาน เพื่อป้องกันน้ำท่วมภาคกลางกับกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างคะแนนนิยมของลูกสาวและพรรคตนเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งตามบทความที่ผมได้เคยเขียนเอาไว้ ให้นายพีรพันธ์กับนายอนุทินเอาไปใช้แต่กลับเป็นทักษิณตัดหน้านำไปใช้ก่อนซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ส่วนขบวนการต้มตุ๋นสับขาหลอกประชาชนมานานอีกไม่นานประชาชนทั้งหมดในประเทศจะหูตาสว่างขึ้นเองระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย ว่าแท้จริงแล้วนั้นก็ล้วนเป็นเนื้อในเดียวกันแต่แยกกันทำงานคนละหน้าที่เท่านั้น ที่ผมเคยเขียนบทความเตือนมาตลอดส่วนคนที่ไม่รู้ก็คือคนที่ดีลทักษิณกลับบ้านเท่านั้น ผลประโยชน์ในเรื่องพลังงานใหม่ในอนาคต เมื่อเลือกเดินกันเส้นทางนี้แล้วก็ต้องยอมรับกันให้ได้ว่าอีกไม่นานการเปลี่ยนแปลงสำคัญครั้งใหญ่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ผลประโยชน์ในเรื่องพลังงานใหม่ในอนาคตเมื่อเลือกกันเดินเส้นทางนี้แล้วก็ต้องยอมรับกันว่าอีกไม่นานการเปลี่ยนแปลงสำคัญครั้งใหญ่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและหลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับผมแล้ว แม้ว่าพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิม จะพ่ายแพ้การเลือกตั้งองค์กรท้องถิ่นในทุกเขตก็ตาม แต่ผลการเลือกตั้งก็ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าพรรคประชาชนได้รับคะแนนมาเป็นอันดับ2ตลอด และมีคะแนนที่น่าสนใจมาก ที่ชี้ให้การเมืองได้เห็นชัดเจนว่าประชาชนกว่าครึ่งประเทศได้เริ่มเทคะแนนมาอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมด ยิ่งการที่ทักษิณกับพรรคร่วมรัฐบาล สนับสนุนลูกสาวของทักษิณขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี และดูเหมือนว่าเป็นการส่งเสริมให้คนในตระกูลนี้ขึ้นมาผูกขาดทางการเมือง การเลือกตั้งครั้งหน้ายิ่งจะทำให้เชื่อได้ว่าพรรคประชาชนจะได้คะแนนมากกว่า 14 ล้านเสียงเสียอีก ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลในอนาคตทุกพรรคจะไม่อยู่ในสายตาของประชาชนอีกเลย แถมเป็นการส่งเสริมให้พรรคเพื่อไทยจับมือกันร่วมรัฐบาลกับพรรคประชาชนทางอ้อม โดยไม่รู้ตัวในอีก 3 ปีข้างหน้า ในขณะที่ทุกพรรคที่ร่วมรัฐบาลในปัจจุบันจะต้องมาเป็นฝ่ายค้านแทน เพราะจะได้จำนวนสสที่น้อยลงมากนั่นเอง ดีลนี้จึงผิดอย่างมหันต์และทุกพรรคกำลังเดินเข้าสู่หลุมพรางของทักษิณแบบไม่รู้ตัว การเห็นภาพร่วมกันในการทำงานของทุกพรรคและลดความขัดแย้งกันลง มันเป็นสิ่งที่ดี แต่การเมืองที่ดีจริงๆนั้น มันควรจะเดินไปตามครรลองธรรมที่ถูกต้อง ไม่ใช่ใช้เกมหมากการเมืองเพื่อสนองความต้องการของคนใดคนหนึ่ง ที่ต้องการแลกกับการล่มสลายของสองเสาหลักสำคัญของรัฐธรรมนูญการปกครองประเทศตนเอง นั่นคือตุลาการและนิติบัญญัติ แทนที่จะถูกใช้เพื่อประโยชน์ของสังคมไทย แต่กลับเลือกเอาสองเสาหลักที่สำคัญมาช่วยเหลือนักโทษทางการเมือง กับผู้แสวงหาแต่อำนาจและผลประโยชน์ของตนเอง และหลงลืมประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศตัวจริงไป Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ